สนับสนุนโดย All New Vios MK Restaurant ได้เวลามาโชว์ความเก่งความแกร่งและความเกรียนกับสองหนุ่มแสบเซียนกันละครับ คนแรกพี่ใหญ่หนุ่มหล่อมาดเนียบ กับน้องเล็กอ้วนดำที่มีคารมเป็นต่อ รูปหล่อไม่สน ขอเชิญพบกับเปอร์สุวิกรมอมรและแจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่มีพื้นที่พิเศษสำหรับเด็กที่เซียน เรียนเล่นและบวกความสนอีกด้วยนะครับ
ถูกต้องครับผม
นั่นคือรายการ
เด็กหลังห้องครับ ต้องบอกก่อนครับพี่เปิร์นะครับกับเกมการแข่งขันนะครับที่ไม่ได้เฉพาะแค่เด็ก ต้องการเด็กที่เกรียนแล้วก็เก่งนะครับที่มาแข่งเพื่อพิสูจน์ว่าเขาเจ๋งจริงๆครับผม
เรียนที่มาแข่งขันกันในวันนี้เป็นโรงเรียนที่มาจากจังหวัดปทุมธานีด้วยกันทั้งคู่
ถ้าพูดถึงปทุมธานีนี่นึกถึงอะไรครับพี่เปิร์
สนามกอล์ฟ
โอ้โห คุณนี่ตีกอล์ฟแถวนั้นใช่ไหม
ใช่
ผมนี่ต้องเรื่องนี้เลยครับปทุมธานีก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เด็ดเหรอว่าเดี๋ยวเรือ
อร่อยทุกร้านครับผม
เอาจริงๆแล้วต้องไปถามน้องๆที่อยู่ในพื้นที่แห่งนั้นดีกว่า
ได้ ครับผม
ว่าที่จังหวัดปทุมธานีในแต่ละพื้นที่ของแต่ละโรงเรียนนั้นหรือแม้กระทั่งในโรงเรียนของแต่ละโรงเรียนนั้นมีอะไรเด็ดอะไรดังเจอกับโรงเรียนแรกกันก่อนเลยครับโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยา
ครับ
ช่วงเปิดเรียนสนับสนุนโดย MK Restaurant
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ พี่มาร์คพี่เปียกและพี่เป้า
ครับ
พี่มาร์ค
ครับ
มีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรครับเวลาอยู่โรงเรียน
วิชาการครับทางวิชาการ
เก่งวิชาการมาก
ก็ไม่ถือว่าเก่งครับแต่พอจะพอประมาณนะครับ
พอประมาณของคุณเนี่ยพอประมาณของคุณนี่เกรดเฉลี่ยได้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
4.00 ครับ
4.00 4.00 บ้านคุณเรียกพอประมาณเหรอครับ ได้ข่าวว่าเป็นคนที่ มีความสามารถในเรื่องของการแสดงออกด้วยเป็นคนกล้าแสดงออก
ครับ
ชอบแสดงอะไรครับ
ชอบเต้นครับบางโอกาสกับเพื่อน
ชอบเต้น มีนักร้องในดวงใจไหมฮะ
มีครับ
ใครครับ
ชาวต่างชาติครับเป็นเลดี้กาก้าครับ
กลากลาลำมามามาลำมามา
โอลาลา
มากาอุลาลาปะกามากาแมว
เอาเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ครับรับไปเลยครับ คุณนึกว่าอยู่อุลังอุตัง
ครับ นี่ แสดงว่าชอบจริง
กล้าแสดงออกเปียกบ้างดีกว่าพี่เปียกมีความโดดเด่นในเรื่องของอะไรครับ
ได้กีฬาครับ
เล่นกีฬาเหรอครับ
ครับผม
กีฬาอะไรครับ
บาสเกตบอลครับ
บาสเกตบอลเหรอครับเขาบอกมาเขาแอบกระซิบผมข้างหลังเวทีเมื่อกี้
บาสเกตบอล ครับพี่เปิดครับ
เขาบอกว่าวันนี้เขาจะทดสอบพละกำลังของเขาให้ดูด้วยการจะยกพี่แจ็คด้วยตัวของเขาเองคนเดียว พี่แจ็คหนักเท่าไหร่
120ครับผม
เอาให้จริงเสื้อมันปีแล้วเท่าไหร่
125แล้ว
ปรบมือเป็นกำลังใจให้เปียกหน่อยครับ ระวังนะเปียก เฮ้ย
เอาใหม่
โอบไม่มิด
ไม่เคยมีใครยกผมได้นะ
เป็นไงบ้างครับหนักไหมครับพี่แจ็ค
ก็หนักครับ
หนักครับปวดหลังไหมครับ
ไม่ปวดครับ
ไม่ปวดนะครับเป้าบ้างดีกว่าครับ
นี่
เป้านี่มีความสนใจในเรื่องของอะไรครับ
ก็การเล่นดนตรีครับก็เล่นดนตรีไปด้วยร้องเพลงด้วยครับ
เล่นอะไร
เฮ้ย
เล่นกีตาร์ครับผม
เล่นกีตาร์แล้วร้องไปด้วย
ครับ
สาวๆที่โรงเรียนนี่กรี๊ดพี่เป้าไหม ไม่กรี๊ดเหรอ พี่เป้าร้องเพลงเป็นไง ร้องเพราะ พี่เป้าโชว์สักหนึ่งบทเพลงได้ไหมครับ
ได้ครับผม
เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตายเมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแร
โอ้
ง
ย ครับ
มีอะไรอีกไหมครับพี่เป้า ความสามารถพิเศษ
ก็มีแต่งเพลง
อ๋อ
เคยแต่งเพลงอะไร มาแล้วบ้างครับ
ก็ แต่งเพลงเกี่ยวกับเพื่อนครับผม
ร้องให้ฟังสักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับ
ต่างคนต่างหา หนทาง อุปสรรคขวางน้ำขวางกันสักเท่าไร วอนให้เธอ ได้โปรดมั่นใจ จำเอาไว้พรุ่งนี้ต้องดีกว่า
ประมาณนี้ครับผม
เป็นไงเป็นไง
ก็ต้องพัฒนาฝึกฝนต่อไป
ใช่ครับขอให้กำลังใจสู้ๆเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
วันนี้หวังว่าทั้ง3คนมีทักษะที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าทั้ง3คนจะต้องช่วยให้ทีมนั้นสามารถเข้าไปคว้าทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนแล้วก็ให้กับตัวเองได้นะครับขอเชิญเข้าประจำที่เลยคร
ครับผัม
บ
มาถึงโรงเรียนที่2ครับผมกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกา มาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับแถวบ้านผมเลย
น้องคิง น้องคิง น้องฟอร์ดน้องบอย
ครับพี่เปิดครับ
แถวบ้านแจ็คถามไปเลย
เริ่มจากคิงก่อนนี่ความสามารถพิเศษมีอะไรครับ
หลายอย่างครับก็อาทิเช่นอ่านกรชอยครับ
อ่านก่อนแล้วก็ฉ่อยจริงเหรอ
ครับอ่านระวังสนอพวกนี้ครับได้
พี่แจ็คให้น้องคิงฉ่อยให้ฟังหน่อยครับ
ได้เลยครับพี่เปิดครับคิงครับโชว์เลยครับผม
เอิงเงเงชาเอิงเอยเอิงเงเงชาเอิงเอยวันนี้จะร้องเพลงฉ่อยให้อร่อยล้นจะฉ่อยรายการโมเดิร์นไนน์มีรายการดีเด็กหลังห้องขอเชิญพี่น้องเรามาดูกันไหมมาดูกันไหมเรามาดูกันไหม
ฮะ
พิธีกรรูปรอหน้าตาดีเตรียมพัดสุขีชนะสบายเอชาเอชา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 น้อยแม่
เฮ้ย มาถึงน้องฟอร์ดดีกว่าครับผมความสามารถมีอะไรบ้างครับ
อ๋อเป็นนักกีฬาครับระดับเขตของตะกร้อครับ
ครับผม
ได้รางวัลเหรียญทองครับผม
โอ้โหรางวัลเหรียญทอง
ครับผมแล้วก็มีได้รางวัลแข่งตลกครับผมระดับประเทศ
หุย
เหรียญทองอันดับที่5ครับผม
เราได้เหรียญทองเลย
ใช่
เล่นกับพี่แจ็คเลยอ่ะ
โอ้ยวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นครับวันนี้ผมมาหล่ออย่างเดียวครับ
นี่ไง มาแนวหล่อมาแนวหล่อ
ผมมาแนวหล่อครับ
แจ็คก็พูดอะไรเยอะ
แล้วเรื่องเรียนนะฮะเรื่องเรียนเป็นไงความสำคัญของเรื่องเรียนของเรา
ผมเรียนไม่เน้นครับกิจกรรมเด่นอย่างเดียว
ชัดเจนชัดเจนเด็กหลังห้องเด็กหลังห้องจริง
น้องบอยบ้างดีกว่า
ครับผม
ครับ
ทำอะไรครับความสามารถของเรา
ความสามารถพิเศษก็แกะสลักผักผลไม้ ครับ
แกะสลักผลไม้เหรอ
มีอะไรอีกไหมครับ
แล้วก็มีโขน มีอาหาร
คือเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยบอยถือว่าถนัดใช่ไหม
ครับ
ครับ
ได้ข่าวว่าเคยไปแข่งเกี่ยวกับเรื่องของการ แกะสลักผลไม้แล้วก็ทำอาหารอะไรชนะด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นรางวัล การแข่งขันทำอาหารเช้าเพื่อสุขภาพสำหรับไทย ได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศไทย
โอ้โห
มีผลงานมาให้ดูไหมวันนี้
มีครับแต่วันนี้
เอาไหมพี่เปอร์ดูกับพี่หน่อย
มีเป็นแกะสลักครับ
นี่เลยครับพี่เปอร์ผลงานนี่นะครับของน้องบอยนี่ present เลย present เลยครับน้องบอยมาเลยครับ
มานี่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  โอ้โหนี่ทำเองคนเดียวเหรอครับ
ใช่ครับทำเองคนเดียวหมดเลย
ไปเรียนมาจากไหนครับ
ก็มีอาจารย์มาสอนด้วยจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง แล้วก็เรียนเองจากตามหนังสือด้วยครับ
อ๋ออันนี้มะละกอนะพี่เปอร์นี่เดี๋ยวโหนี่ถักเป็นใช้เวลากี่วันครับเนี่ยเฉพาะ ถัก
เฉพาะลูกนี่ลูกละครึ่งชั่วโมงครับ
ฮะ
ครึ่งชั่วโมงเอง
โอ้โหยากนะ
แต่ทำเสร็จแล้ว สวยมากนะครับนอกจากเรื่องของการแกะสลักแล้วเดี๋ยวฝากน้องๆเอาไปเก็บก่อนนะครับขอบคุณครับเรื่องของการแกะสลักแล้วเนี่ยบอยยังสามารถ
ครับผม
เล่นโขนได้อีกด้วย
ใช่ครับ
วันนี้จะมาโชว์ให้ดู
ใช่ครับวันนี้
สักนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ
ปรบมือนะครับ
เมื่อเอ่ยเมื่อนั้นไอองค์พระคเนศเอ่ยแข็งขันกลางกรสองข้างทางกัน แล้วว่าไปพันแก่เจ้า พามชาก่อนตัวท่าน จะไปไหน เราอยู่นี่เหตุไรไม่ไต่ ทามจะมาเดินลี่ขึ้น วิมานงามหยาบยามเช่นนี้มีบาง ควรพอมาถึงจะบุก ลุกเข้าไป เหตุไฉนไม่เกรงองค์อี สุวรรณ พระสนิทนิทรา อย่าเพ้อกวนจงคอยอยู่ในสวนก่อนเป็นไร
เยอะ
เดี๋ยวก่อนครับบอย จริงๆแล้วเนี่ยสุดยอดมากนะฮะสุดยอด
ครับพี่เบิร์ดครับ
จริงๆแล้วบอยที่เล่นบทเมื่อกี้เล่นบทเป็น
เป็นพระคเนศครับ
พระคเนศเหรอครับต้องมีสวมชุดองค์เครื่องอะไรอย่างนี้
เป็น มีครับแต่นี่เป็นโดยย่อให้แค่พอรู้ว่าโขนมีการรำการร้องแบบไหน
จริงๆแล้วเวลาเขาเล่นเนี่ยเขาร้องเองหรือว่ามีคนร้องฮะ
มีคนร้องครับแต่
นี่สามารถร้องเองได้ด้วย
ครับ
อะไรที่ทำให้บอยหลงไหลในศิลปวัฒนธรรมไทยครับ
ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับเป็นศิลปะที่สวยงามของคนไทยและเป็นศิลปะที่น่าภูมิใจ ซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยจะมีใครสืบสานงานพวกนี้อยู่แล้วไม่กันแบบว่าเริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับกันตอนนี้
ฝากน้องๆดีกว่าสำหรับคนที่สนใจวัฒนธรรมไทยครับผม
ครับก็ฝากน้องๆพี่ๆนะครับก็ที่สนใจ ศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับก็ช่วยกันสืบสานอย่าให้ศิลปะไทยของเราสูญหายนะครับเพราะศิลปะไทยของเราไม่มีชาติใดเสมอเหมือน เป็นศิลปะที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยครับขอฝากไปด้วยครับ
นี่ไง
และในตอนนี้นะครับ ก็ต้องขอเชิญทีมเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกาประจำที่ครับ
ครับ ครับ ฝากเลย
ณตอนนี้นะครับทั้งสองโรงเรียนไปประจำที่กันอยู่แล้วนะครับทั้งฝั่งของโรงเรียนวรราชาธินัดดามาศวิทยานะครับประจำอยู่ที่แท่นมาชิตะสาหร่ายทะเลย่างมาชิตะ
ครับผม ครับผมสำหรับโรงเรียนนะครับเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการลำลูกกาประจำอยู่ที่แฟต98ครับ
หลังจากที่ทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับเรามาเข้าสู่เกมการแข่งขันเกมแรกของเรากันเลยละกันนะครับในช่วงของการสอบเก็บคะแนนสอบเก็บคะแนนของเราในวันนี้มีชื่อว่า
ช่วงเช้านี้ใครหิวนี่บอกพี่แจ็คเลยนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า อิ่มท้องร้องเฮครับ
กติกาการแข่งขันอิ่มท้องร้องเฮในวันนี้ เราจะให้แข่งกันโรงเรียนละ 10 คน โดยมีเมนูอาหารอร่อยจาก MK ซึ่งเราได้จัดเตรียมไว้พร้อมแล้วในหม้อสุกี้ น้องๆต้องยืนต่อแถวแล้วช่วยกันกิน กิน กิน โดยแต่ละคนจะมีเวลากิน MK สุกี้กันคนละ 20 วินาที เมื่อหมดเวลาจะต้องให้เพื่อนร่วมทีมคนต่อไปมากินต่อ เมื่อกินครบทั้ง 10 คนแล้ว กรรมการก็จะเป่านกหวีดปี๊ดหมดเวลา เราจะตัดสินจากปริมาณอาหารที่เหลืออยู่ในหม้อสุกี้ ทีมไหนเหลือน้อยกว่าก็จะเป็นผู้ชนะ รับคะแนนสะสมไปก่อนให้อุ่นก่อนเลยครับ 10 คะแนน
ซึ่งในช่วงสอบเก็บคะแนนประจำวันนี้นะครับเราได้รับอภินันทนาการมาจากทาง MK Restaurant
ถูกต้องครับ
มอบหม้อสุกี้มาให้เรา2ชุดใหญ่ๆด้วยกันนะฮะเป็นไงพี่แจ็คน่าทานไหม
ต้องบอกว่าอิ่มแบบร้อนๆเต็มๆเลยนะฮะและทั้งหน้านี่ ผมหิวเลยเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมหิวมากแล้วครับผม
ผมเห็นผมผอมผมยังหิวเลยครับ
ใช่ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ เอา
เร็วเร็วเร็ว
เลยเลย ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไป
เร็ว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 ผู้ชายไวกว่าเร็ว เร็ว
เร็ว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 
เลยเลยเร็ว
ลวกลวกปากลวกปากลวกปาก อย่าหกอย่าหกอย่าหก ร้อน เอาดิคีบดิใช้ตะเกียบไม่เป็นเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
ตักน้ำมันก็ร้อนเลยเอาลงไป ไปด้วยตะเกียบ
เร็ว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 
เร็ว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  ผ่านไปแล้ว3
ยัด ยัดเร็ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ใส่น้ำจิ้มไหม
ใครหมดก่อนชนะ
ยัดเร็วยัดเร็ว ยัดเร็ว เร็วเร็ว อีกยัดอีกยัดอีก ยัดอีกยัดอีก ยัดอีก ยัดเลยยัด เร็ว
เอาโค้ดกลับครับ
ไป เร็วเร็วไป เร็ว เน้นหมูเน้นหมูเน้นไก่
อมอีกอมอีกอมอีก ตักตัก
ยัด
ตัก ตัก ยัดเข้าไปเลยยัดเข้าไป ยัดเข้าไปดิยัดเข้าปากยัดเข้าปาก
ไปมาแล้ว หมดเวลา เอานี่เทกลับไปก่อน อันนี้กินไปกินไปในปากกินไป
อันนี้วางไว้นี่ สีฟ้าชนะไป เดี๋ยวก่อนนะเทคนิคของคุณ
ร่วมกันมันยกห้อง
รอบแรกนี่คือใส่น้ำจิ้มลงไปในหม้อ
สุกร่วมกันนะ
รอบที่สองนี่คือยังไงนะ
ร่วมกัน
กินน้ำจิ้มเข้าไปก่อน
ยัด กินน้ำจิ้มเข้าไปในปาก
ให้มันเผ็ด
ให้มันเผ็ด
มันจะได้ไม่ร้อน
อ๋อ แล้วร้อนไหม
ร้อน ร้อนน้อยกว่าเดิม
มันพยายามหาวิธีสรรหามาตลอดนะครับแต่ด้วยกระบวนการของการหาวิธีเมื่อสักครู่นี้คนสุดท้ายนี่ทานเยอะมากรับไปเลยก็แล้วกันเป็น
ใช่นะครับพี่เปิดครับ
gift voucher จากทาง MK Restaurant ให้ไปสุขร่วมกันมันยกห้องไปเลยครับ ส่วนทีมที่แพ้ในรอบแรกนี้ไม่เป็นไรฮะเรามีของขวัญรางวัลตุ๊กตาน่ารักน่ารักปลอบใจให้จากทาง MK และการแข่งขันของเรายังไม่ได้จบแค่นี้นะครับตัวแทนทั้ง 3 คนของแต่ละโรงเรียนจะต้องไปร่วมสนุกและร่วมลุ้นกับการแข่งขันกันต่อในรอบต่อๆไป
ถูกต้องครับ ถูกต้องนะครับพี่เปิด
พักสักครู่แล้วกลับมาเจอกันในรอบสอบ midterm
เย้